สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ หัวข้อในวันนี้คือ พลังงานจากดวงดาวและพระจันทร์ในวันนี้มีอะไรที่อยากบอกเรานะคะ คลิปทุกคลิปของทางช่องเป็น Timeless นะคะ ก็มาดูเมื่อไหร่ก็ได้ Message ด้วย intention ที่ตังกวาตั้งก็จะยังคงอยู่แบบนั้น ทีนี้ตังกวาขออนุญาตบอกก่อนนิดนึงว่าวันที่ตังกวาอัดคลิปคือวันที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลว่าตังกวาดึงพลังงานจาก full moon นะคะ พระจันทร์ในวันนี้และดวงดาวในวันไหนมาในการทำคลิปนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 มีนา พศ 2567 นะคะ ซึ่งวันที่ 24 มีนาคมนะคะ จะเป็นวันพระหรือวันฟูลมูลในประเทศไทยนะคะ แล้ววันที่คาบเกี่ยวมาเป็นวันที่ 25 ก็คือช่วงเช้าก็คือเช้ามืดของวันที่ 25 ค่ะ จะมีจันทรุปราคาเงามัวนะคะ ซึ่งประเทศไทยมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเขาก็จะพูดว่ามันมีราหูอมจันทร์แต่ว่าประเทศไทยมองไม่เห็น เห็นชัดก็อยู่ที่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะคะ แต่ด้วยความที่ โลกของเราเป็นโลกใบเดียวกัน พระจันทร์ก็ดวงเดียวกันนะคะ ดังนั้น energy ของวันนี้ที่มีจันทรุปราคาเงามัวหมายความว่า มีการบดบังบางส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นวันฟูลมูลด้วยนะคะ เราจะนำพลังงานของในวันนี้มาลอง channeling message กันดูว่ามีอะไรที่ พลังงาน จาก divine จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็จากพระจันทร์แล้วก็จากดวงดาวต่างๆ อยากจะบอกเราในวันนี้นะคะ โดยวันนี้นะคะตังกวาขอใช้หลักๆ2สำรับก่อนนะคะ ก็คือ แน่นอนด้วยความที่เกี่ยวข้องกับพระจันทร์ตังกวาก็เลยอยากใช้สำรับนี้นะคะ Moonology นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มีเน้นเรื่อง manifestation นะคะ แล้วก็วันนี้ตังกวาได้ ไพ่มาใหม่ จริงๆก็เอาไปทำคลิปสั้นแล้วนะคะ ก็คือสำหรับนี้สวยมาก แล้วก็เป็น limited edition ด้วย ดีใจมากที่แบบได้อันนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาง่าย เพราะว่ามันก็มีแค่ 2,000 สำรับ ทั้งหมดที่เขาผลิตออกมานะคะ อันนี้เป็นไพ่ของจีน ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นไพ่แบบไม่ถูกลิขสิทธิ์นะคะ ไพ่จีนหมายถึง ผู้ผลิตประเทศจีน แต่ว่าเป็นลิขสิทธิ์นะคะ ชื่อ Stars Lighting Up the Night Tarot นะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ลองหาดู ตังกวาแบบ ชอบมาก ดีใจมาก เพราะว่ามันก็เป็น rare item เหมือนกัน มันเป็น limited edition เนาะ นี่ตังกวาได้เลข 376/2000 <laughs> คือถ้าไม่รุ่น limited มันจะไม่ได้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ ความสวยงามของไพ่มันก็จะจริงๆหน้าไพ่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะมีพวกทองพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เขาแบบใส่สีลงมานะคะ อันปกติก็จะไม่ได้มีแบบนี้อ่ะ <laughs> โอเคให้ข้อมูลไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการโชว์ไพ่ไปแล้วเผื่อใครสนใจแบบตามไปตำกันได้เนาะ อ่ะก็เรามาเปิดที่ Moonology กันก่อนเลยนะกันนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่า พลังงานของดวงดาวฟูมูลแล้วก็ พระจันทร์ในวันนี้นะคะ มีอะไรอยากบอกเรา Honor your feelings ดีจังเลยเนาะเพราะว่าวันนี้ตังกวาก็ เปิดมายังไม่ได้เปิดไพ่ก็พูดเก่งเนาะก็เล่านู่นเล่านี่ <laughs> โชว์ของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเหมือนซื่อสัตย์ให้เกียรติกับความรู้สึกของตัวเองนะคะก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งเหมือนกันที่บอกให้ทุกๆคนที่ดูอยู่อะค่ะก็ให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะรู้สึกยังไงรักชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ซื่อสัตย์นะคะ อันนี้พระจันทร์ก็ จริงๆขึ้นแต่ก็มีเงาเนาะ ตรงกับ energy ของวันนี้อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ ตรงนี้ บ่งบอกถึงคราวจักระนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ คราวจักระจักระมงกุฎเลยก็คือการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงเนาะ <laughs> ตรงกับ energy ของวันนี้เลย ถัดมา เราได้ไพ่ push through any insecurity นะคะ เหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องก้าวข้าม เรื่องของความรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่มั่นใจในตัวเองอะไรแบบนี้ตังกวาว่ามันลิงก์กันจังเลยอะค่ะ คือถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกแบบ อนุญาตตัวเอง ให้เกียรติตัวเองในไพ่ใบแรกอะเนาะเราก็แน่นอนเราก็จะรู้สึกมั่นคงปลอดภัยขึ้นเช่นเดียวกันถ้าเกิดเรา สร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยภายในมากขึ้นอะเราก็จะ กล้าที่จะแสดงออกหรือให้เกียรติความรู้สึกตัวเองมากขึ้นเช่นเดียวกันเนาะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ชอบหรือไม่พอใจอะไรใครก็ ต้องไปทะเลาะตบตีอะไรใครเขาเนาะแต่ว่าก็ให้เกียรติความรู้สึกตัวเองเพียงแต่ว่าเราอาจจะหาวิธีการสื่อสารที่มันสันติ แต่ก็ให้เกียรติตัวเองมากๆอะค่ะRelease your blocks นะคะก็ จงปลดปล่อย บล็อกต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่เรา มันขัดขวางเรามันเป็นอุปสรรคของเราหรือแม้แต่เป็นพวก comfort zone ที่ทำให้เราไม่ก้าวข้ามนะคะซึ่งไอ้พวก block หรือ comfort zone เนี่ยแหละบางครั้งอ่ะมันก็คือเกิดจาก insecurity หรือความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยภายในของเรา เนาะอ่ะขออีกสักหนึ่งใบ Unleash your kindest self นะคะ ก็ เขาก็บอกว่าให้ปลดปล่อย ความใจดีที่สุดภายในของตัวเองอะออกมา แต่ว่าก่อนที่เราจะ ปลดปล่อยความรู้สึกภายในที่แบบสวยงามดีงามจิตใจดีเมตตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องผ่านกระบวนการตอนต้นที่ message ขึ้นมาก่อนนะคะก็คือต้องเอาพวกบล็อกปลดล็อกตัวเองก่อนก้าวข้ามก่อนออกจาก comfort zone ก่อน ออกจากความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยก่อน เริ่มจากการให้เกียรติตัวเองอะนะแล้วเราถึงจะ เป็นดึงศักยภาพหรือความใจดีของเราออกมาแต่ว่าใจดีก็ต้องมีปัญญาด้วยเนาะ อ่ะ อุ๊ย มีอะไรบางอย่างที่ ต้องจบลงนะคะ The Tower นะคะมีอะไรบางอย่างที่ต้องจบลงแล้วจะได้ขึ้น ไซเคิลใหม่ของชีวิต ทุกอย่างเป็นมีวัฏจักรเนาะตามธรรมชาตินะคะ Five of Wands Energy ราหูมาเต็มจัดเต็มมาก อาจจะมีเรื่องอะไรที่รู้สึกขัดแย้งแต่ไพ่ ไม่ได้เป็นถ้าตามหน้าไพ่ ตามภาพนะคะ ปกติ Five of Wands จะเป็นบ่งบอกถึงการต่อสู้การทะเลาะการขัดแย้งความไม่เห็นด้วยลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคู่กรณีหรือถ้าไม่มีก็คือขัดแย้งกับตัวเองตีกับตัวเองนะคะทีนี้อันเนี้ยไม่ได้ตี แต่ต่างฝ่ายต่างแบบหันไปคนละทิศใช่ไหมคะ ตรงก็มองว่าก็ยังเป็น energy ที่ดีกว่าสำหรับอื่นๆหลายๆสำรับ ซึ่งมันก็บ่งบอกคล้ายๆกับที่ตองกวาบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรา ให้เกียรติความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เราก็ แค่ รู้จุดยืนของเราแล้วเราก็อาจจะต่างคนต่าง ให้อิสระซึ่งกันและกันไม่ได้จำเป็นต้องไปมีคอนฟ lict หรือทะเลาะหรือขัดแย้งกับใครแล้วก็ต่างคนต่างไปในเส้นทางของตัวเอง สันติวิธีเนาะต้อง release ต้องปลดปล่อยความรู้สึกเชิงลบมันจะได้ดีนะไพ่ออกมาเตือนนะเพราะว่า มันยังมีทหารเนี่ยทั้งสองฝั่งอะที่คือ อย่างคนกลางคนนี้กับคนตรง คนแรกคนนี้นะคะเขาแอบเหล่มองอีกฝั่งหนึ่งอะ แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องเหล่มองแล้วถ้าเราแบบจะไป ในเส้นทางของเราอะใช่ไหมคะมันจะโฟลว์กว่าอันนี้ต้องว่าเป็น message ที่ไพ่ออกมาเตือน King of Cups นะคะอ่ะแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ เหมือนกับ complete กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นอะจากการที่เราฝึกฝนตัวเองในเชิงนี้ มีความเป็นไปได้สูงนะว่า message วันนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักได้เหมือนกันแต่มันก็ยังไม่ได้ ด้วยความที่ message มันค่อนข้างกลางๆ เพราะฉะนั้นอาจจะเอาไป adapt apply กับเรื่องอะไรต่างๆ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะตอนนี้เชื่อมโยงเอา ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย